พุทธคุณหลวงปู่ทวด สวดสั้นๆก่อนเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความโชคดี หลวงปู่ทวด หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทย จากตำนานท้องถิ่น ซึ่งยังไม่ปรากฏหลักฐานในทางประวัติศาสตร์ ยืนยันความมีอยู่จริง ประวัติที่พิมพ์เผยแพร่กล่าวว่า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า พระเครื่องที่สร้างเนื่องด้วยท่าน จะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดในครอบครอง ปัจจุบันหลวงปู่ทวดถือได้ว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้มีศรัทธาจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานน้ำทะเลจืด ที่เป็นหนึ่งในปาฏิหาริย์ที่ทำให้ผู้คนศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ตำนานนี้ไม่เพียงแต่ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จัก แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความศรัทธาในพุทธศาสนาที่ไม่เสื่อมคลาย ตำนานน้ำทะเลจืด ตำนานนี้เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงปู่ทวดยังบวชเป็นพระภิกษุอยู่ในสำนักอาจารย์กา แห่งเมืองนครศรีธรรมราชมาได้1 พรรษา มีฉายาว่าพระภิกษุราโมธัมมิโก ท่านเห็นว่าน่าจะได้ศึกษาเพิ่มเติมจากสำนักอื่นต่อไปอีก และเมื่อนำความไปปรึกษากับอาจารย์กา อาจารย์กาก็เห็นว่า ลูกศิษย์อายุยังน้อย น่าจะศึกษาก้าวหน้าไปกว่านี้ได้อีกมาก จึงแนะนำว่าสำนักใหม่ไม่มีที่ไหนจะเหมาะเท่ากับสำนักพระสังฆราชแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงได้จารึกคำรับรองความประพฤติ ตลอดจนหลักสูตรต่างๆ ที่ได้ศึกษามาลงในใบลาน ให้ศิษย์เอกถือเป็นเอกสารสำคัญไปยังกรุงศรีอยุธยา พระภิกษุราโมธัมมิโก ได้ออกเดินทางจากเมืองนครศรีธรรมราช สู่กรุงศรีอยุธยาด้วยเรือสำเภาสินค้า ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารไปด้วยหลายคน แต่พอถึงชุมพรเรือก็เผชิญกับพายุ3 วัน 3 คืน ข้าวปลาอาหารและน้ำจืดที่กำหนดจะเข้าไปซื้อที่ชุมพรก็หมดลง ตั้งแต่วันแรกที่เจอพายุ เกิดความหิวกระหายกันทั้งลำเรือ บรรดาลูกเรือก็เห็นว่า เคราะห์กรรมอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนนี้ น่าจะมาจากมีพระอยู่ในเรือ จึงลงมติเป็นเอกฉันท์ตามธรรมเนียมเรือ ที่จะจับคนที่ไม่ถูกกับชะตาเรือโยนลงทะเล บรรดาลูกเรือตรงเข้าจับกุมพระภิกษุราโม ซึ่งท่านก็ไม่ได้ขัดขืนดิ้นรนแต่อย่างใด ปล่อยให้พวกเขาทำแต่โดยดี จนลูกเรือพากันแปลกใจ แล้วก็บังเกิดความสงสาร เปลี่ยนใจเป็นพาท่านไปทิ้งไว้บนเกาะดีกว่าโยนลงทะเล จึงนำตัวลงเรือเล็กมุ่งไปที่เกาะ ระหว่างทางที่ถูกพาห่างออกไปจากเรือใหญ่นั้น พระภิกษุราโมก็เห็นว่าลูกเรือแต่ละคนอยู่ในสภาพอิดโรยไม่มีเรี่ยวแรง เพราะอดทั้งอาหารและน้ำ จึงพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน แล้วยกปลายเท้าจุ่มลงในทะเล บันดลน้ำสีครามก็ขยายวงจากปลายเท้าของท่าน ออกไปเป็นสีน้ำใส ท่านจึงบอกกับลูกเรือที่กำลังตื่นตะลึงว่า ดื่มเสียสิ พวกเจ้าอย่ากระหายต่อไปอีกเลย ดื่มน้ำจืดให้ชื่นใจเสียเถอะ พวกลูกเรือจึงก้มดื่มน้ำด้วยความกระหายจนอิ่มแปร่ทุกคน แล้วก็แปลกใจสำนึกได้ว่า พวกตนได้ทำความผิดอย่างมหันต์แล้ว จึงพากันก้มกราบขอขมา พระภิกษุราโมยังเตือนพวกเขาให้ใช้ภาชนะเท่าที่มีอยู่ในเรือ ตักน้ำจืดไปฝากพวกบนเรือใหญ่ด้วย เมื่อเรื่องราวที่พระภิกษุเหยียบน้ำทะเลจืดถูกนำมาเล่าในเรือ และได้ลิ้มน้ำจืดกันตายแล้ว ผู้คนในเรือก็พากันก้มกราบขอขมาที่ล่วงเกินท่านไป บัดดลลมก็สงบ ฟ้าโปร่ง สำเภาจึงเดินทางต่อไป เมื่อถึงกรุงศรีอยุธยา บรรดาลูกเรือและผู้โดยสาร ก็พากันแห่แหนไปส่งพระภิกษุราโม ถึงสำนักท่านสังฆราช เมื่อได้ทรงอ่านคำจารึกในใบลานที่พระภิกษุราโมถือมาแล้ว พระสังฆราชก็รับรองไว้ด้วยความยินดี ที่ศิษย์ใหม่มีความรู้ด้านภาษาศาสตร์เป็นอย่างดี บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโม โพธิสัตโต อาคันติยาโน บทสวดนี้มีความหมายถึงการเคารพหลวงปู่ทวดในฐานะผู้มีปัญญา รู้แจ้งและเป็นผู้บรรลุธรรมะ ถือว่าเป็นการอธิษฐานและเคารพในพลังปัญญาและเมตตาของท่าน การสวดบทนี้เชื่อว่าจะช่วยป้องกันอันตรายและนำความสุขและความสำเร็จมาสู่ผู้สวด คำแปล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อโพธิสัตว์ผู้มีปัญญารู้แจ้ง คำแปลนี้ชี้ให้เห็นถึงการสรรเสริญในปัญญาและคุณธรรมของหลวงปู่ทวดที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างว่าท่านเป็นผู้ที่แสดงออกถึงความเมตตาและพลังแห่งธรรมะที่ยิ่งใหญ่ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด สำหรับการบูชาหลวงปู่ทวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้จุดธูปแขก9ดอก มะลิขาว9ดอก พร้อมกล่าวบทคำบูชาพระพุทธเจ้า และตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา มีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ บทนี้เชื่อกันว่า สวดก่อนขึ้นรถลงเรือ ติดต่อค้าขายจะเกิดสิริมงคล โชคลาภมากมาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แขวคลาดปลอดภัย มีแต่ความโชคดี แม้ว่าหลวงปู่ทวดจะล่วงลับไปนานแล้ว แต่ความศรัทธาและปาฏิหาริย์ของท่านยังคงอยู่ในใจของผู้คนไม่เสื่อมคลาย เรื่องราวเกี่ยวกับท่านไม่เพียงแต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ยังเป็นเอกลักษณ์ของพลังแห่งความดี และเป็นธรรมะที่ช่วยปกป้องผู้ศรัทธาในทุกสถานการณ์ ในปัจจุบันผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดยังคงแสวงหาวัตถุมงคล เช่นเหรียญหรือพระเครื่องที่เกี่ยวข้องกับท่าน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและความเป็นสิริมงคลในชีวิต และการสวดมนต์บูชาหลวงปู่ทวด ยังเป็นหนึ่งในวิธีการที่ผู้ศรัทธาใช้สื่อสารกับท่าน ขอพรและความคุ้มครองจากปาฏิหาริย์ของท่าน ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวด โดยเฉพาะตำนานน้ำทะเลจืด เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งธรรมะของท่าน ที่มีพลังในการคุ้มครอง และช่วยเหลือผู้คนในยามคับขัน การสวดมนต์บูชาหลวงปู่ทวด และการพกวัตถุมงคลของท่าน เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ศรัทธา และเชื่อว่าจะนำความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิต ท่านผู้ฟังครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวพุทธคุณ และความศักดิ์สิทธิ์ของตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ได้นำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ